ครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆชาว ครีเอเตอร์ ชาว เฟซบุ๊ก ยูทูบ นะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม กาแฟนะครับผม พาเพื่อนๆมาชม เมล็ดกาแฟนะครับผม นี่คือเมล็ดกาแฟนะครับกำลังตากเลยครับผม กำลังจะแห้งแล้วนะครับผมนี่คือกาแฟนะครับผมเมล็ดกาแฟนะครับผม กาแฟที่เราทานกันนะกันนั่นแหละครับผม นี่คือเมล็ดของกาแฟที่ยังไม่ได้สีนะครับผม กาแฟเมืองชุมพรนะครับผม มีเยอะเลยครับผม พาเพื่อนๆมาชม วิถีชาวบ้านนะครับผม กำลังตากกาแฟ วันนี้แดดดีนะครับผม ก็ใกล้จะแห้งแล้วนะครับผม นี่ แห้งแล้วครับผม กาแฟนี่คือกาแฟนะครับผมเมล็ดกาแฟที่ยังไม่สีนะครับ แห้งแล้วแหละ น่าจะเอาได้แล้วแหละ ตากใส่ผ้าเขียวอย่างดีเลย เวลาเก็บแล้วก็เก็บง่ายนะครับผม ดึงสี่มุมแล้วก็มัดไว้เลย กู้ง่ายนะครับผมเป็นผ้าเป็นผ้าไป กาแฟนะครับผม กาแฟเมืองชุมพร มีเยอะเลยนะครับผม น่าจะเป็นร้อยผ้าแล้ว กำลังจะแห้งแล้วนะครับผม กาแฟของชาวสวนผลผลิตของชาวสวนนะครับ ตากกาแฟ แดดดีอย่างนี้ไม่น่าไม่น่าจะนานนะครับผมบางผ้าก็ได้แล้ว มีเยอะเลยนะครับผม เมล็ดกาแฟ ได้แล้วนะครับผมเริ่มดำแล้ว ใก <coughs> ล้จะได้แล้วแหละ มีเยอะเลยผ้าใหญ่ก็มี สองผ้าครับผม นู่นครับผม อยู่ข้างล่าง ผ้าใหญ่เลย นี่อีกผ้าหนึ่งครับผม แดดดีด้วยวันนี้ นี่ก็ผ้าเล็ก ส่วนผ้าเล็กนี่ก็ <coughs> กำลังจะได้แล้วนะครับผม พาเพื่อนๆมาชมเมล็ดกาแฟ ชาวสวนกำลังตากกาแฟนะครับ มีเยอะเลยนะครับ กาแฟเมืองชุมพรนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีน้อยแล้วแหละ เขาปลูกผลไม้ทดแทนแล้ว หมากก็มีครับผม นี่คือหมากสุกนะครับ หมากสุกมีสองผ้านะครับผม ซอยมาตากไว้ตรงนี้มัน โล่งดี แดดดีครับผม ผ้าเยอะเลยผ้ากาแฟเนี่ย น่าจะเป็นร้อยผ้าผมว่า กาแฟเมล็ดกาแฟ กาแฟที่เราทานกันนะครับผม เริ่มดำแล้วนะครับผม ส่วนที่เมล็ด นี่ครับผมเมล็ดกาแฟจะเป็นแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆ ลักษณะของเม็ดก็เมล็ดกาแฟจะเป็นแบบนี้นะครับผม ข้างในมันนะครับผม เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ นี่จะเป็นข้างในข้างในของ เม็ดกาแฟนะครับผม มีเยอะเลยนู่น ยาวเป็น หลายกิโลเลยตาก ที่แห้งแล้วก็มีนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมข้างในบ้าน บ้านคุณแม่นะครับผม โอ้มีดอกไม้ด้วย ดอกดาวเรือง สวยงามเลย นี่คือดอกดาวเรืองนะครับผมสีเหลือง งามเลยสวยเลย ส่วนนี้จะเป็นหมากนะครับผม คุณแม่ผ่าหมากคุณแม่กำลังผ่าหมาก อันนี้หมากนะครับผมหมากที่ผ่าแล้วก็จะมาตากไว้เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกหมากแห้งนะครับผม อันนี้เพิ่งเอามาตากครับผม เขาเรียกหมากแห้ง ก็ตากเหมือนกัน เราจะพา ดอกไม้อู้ฝั่งนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆ อือหือมีหลายอย่างหลายชนิดเลย อันนี้เขาเรียกดอกอะไรเนาะนี่คุณแม่ ลืมชื่อแล้ว สวยงามเลยทีเดียว ผมก็ลืมชื่อเหมือนกัน โป๊ยเซียนโป๊ยเซียนโอ้โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนครับเพื่อนๆเพิ่งนึกชื่อขึ้นได้ ทางนี้ก็จะเป็นดอกอะไรคุณแม่เนี่ย บานชื่นโอ้บานชื่น บานชื่นกับดาวเรืองนะครับผมมีเยอะเลยสวยงาม โอ้มีคุณแม่ตากหอมแดงด้วย นี่คือหอมแดงนะครับผมไว้ทำอาหารนะครับผม ดอกไม้สวยงามเลย เขาว่าคนชอบปลูกดอกไม้ เขาเขาว่าเขาว่าคนมีความรักนะครับผม อันนี้ดอกอะไรคุณแม่ นี่ดอกอะไรนี่ อันนี้ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะครับผม ดอกขาวๆเหลืองๆไม่รู้ชื่ออะไร อันนี้ก็ดอกอะไรเนาะนี่ ไม่รู้ชื่ออะไรอะไรเหมือนกันสีแดงๆเพื่อนๆผมก็ไม่รู้รู้ชื่อเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาไปชม เมล็ดกาแฟที่ตากไว้แล้วนะครับผมแห้งแล้ว มีเยอะเลยประมาณห้าหกสิบศอก นี่คือ ส่วนที่แห้งแล้วนะครับผม แห้งแล้วพร้อมสีแล้วแต่ต้องรอเพื่อนก่อน สวัสดีครับคุณแม่คุณแม่กำลังผ่าหมากนะครับผม คุณแม่กำลังผ่าหมาก นี่คือหมากที่คุณแม่ผ่าแล้วนะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับผม แม่กำลังผ่าหมากโอ้ขยันจริงๆคุณแม่ผมนี่ พาเพื่อนๆมาชม วิถีชาวบ้านนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม ที่นี่เมืองชุมพรนะครับผม พิกัดเมืองชุมพรนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปทุกท่านนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ